นิยายเสียงเรื่ององค์การบริหารส่วนหัวใจ ประพันธ์โดยเฟื่องนคร
หลวงพี่ไม่รู้สึกนึกอยากแก้แค้นบ้างเลยหรือเจ้าคะ ไม่หรอกโยม แต่มันฆ่าพ่อของเรานะคะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมใดไว้ ดีหรือชั่วก็ตามจักได้รับผลของกรรมนั่นแล คนเป็นพี่ ที่เป็นพระ ท่องทำนองสารพันยะให้ฟังหน้าตาเฉย หลวงพี่นี่ไม่ได้ดั่งใจเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หากหลวงพี่ไม่ช่วย หนูก็จะทำเอง ว่าแล้วคนเป็นน้องก็ทำท่าที่จะลุกขึ้น เดี๋ยวโยม หลวงพี่เรียกไว้ แต่ว่าหาใช่เรื่องเดียวกับที่คนเป็นน้องมีสีหน้ากระยิมใจ แล้ววันหลังมาวัดน่ะ นุ่งห่มให้มันพอตากว่านี้หน่อยได้ไหม กระโปรงบานสั้นอย่างนี้ ไม่อนุญาต ต่อแต่นี้คงต้องเขียนติดที่หน้าประตูวัดซะแล้วมั้ง หลวงพี่อ่ะ ว่าแล้ว ดวงเดือนก็รีบเดินแกมย่องลงจากศาลา พอลงมาก็พบกับคู่ปรับในทันที และที่สำคัญเขาคนนั้นกำลังยืนเหยียบอยู่บนรองเท้าของตน หญิงสาวมองหน้าแล้วก็เหลือบตามองที่เท้า โอ้โห มองหัวจรดเท้าเลยหรือคุณนาย เรียกฉันว่าอะไรนะ ก็คุณนายไง คุณมีแฟนเป็นตำรวจ ก็ต้องเรียกคุณนายไม่ถูกหรือ และที่สำคัญนะ เป็นแค่คุณนายก็เป็นคนเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมองผมอย่างนั้นก็ได้ อิตาบ้า ฉันกำลังเซ็งปากอยู่พอดี เฮ้ย แต่วันนี้ไม่มีอารมณ์ทะเลาะด้วยหรอกนะ คุณยืนเหยียบอยู่บนรองเท้าฉันต่างหาก กรุณาถอยออกไปด้วยค่ะ ว่าแล้วก็ผลักอกอีกคนจนเซไปข้างหลัง เล่นแรงไปแล้วนะคุณ แล้วที่คุณล่ะ เล่นไม่แรงหรือไง จู่ๆก็มาว่าฉันว่ามองคนตั้งแต่หัวจรดเท้า ฉันน่ะไม่ชอบเลยนะ ที่ใครจะมาคิดว่าฉันเป็นคนเย่อหยิ่งถือตัว ว่าตัวเองน่ะดีเลิศเลอ ครับครับ คุณไม่ถือเนื้อถือตัวหรอก คุณพอใจจะไปไหนกับใครก็ไป เดี๋ยวก็ไปกับตำรวจ เดี๋ยวก็นายกอบต.สับรางรถไฟเก่งเหลือเกิน คุณเนี่ยเคยฝึกงานอยู่รฟท.หรือเปล่า เฮ้ย นี่คุณ มันยังไงนะ ฉันคิดว่าคนแถวเนี้ย ปากหอยปากปูอยู่ที่เดียว คุณมาจากที่อื่นน่ะ คงไม่เป็นอย่างเขา แต่นี่อะไร ติดนิสัยคนแถวนี้เขาให้แล้วเหรอ คนแถวนี้ มันก็เห็นมีแต่ญาติข้างพ่อกับแม่กูทั้งนั้น ปากของรักไทยก็ใช่ย่อย เมื่อเห็นว่าเปลืองตัว ดวงเดือนจึงเดินไปที่มอเตอร์ไซค์คันที่ยืมแม่มา แล้วรีบสตาร์ทด้วยท่าทีโมโห ส่งผลให้พลาด จนมันกระเด้งกลับมาตีที่หน้าแข้ง โอ๊ยสวยจริงๆเลย เพราะนายแท้ๆเชียว หญิงสาวจ้องหน้าอาฆาตไว้ ก่อนจะขับรถลับหายไป เมื่อหญิงสาวไปแล้ว รักไทยจึงรีบเดินขึ้นบนศาลาวัด แล้วไปก้มกราบหลวงพี่เอกชัย เจ้าอาวาสผู้มีอายุไม่ห่างจากตน เป็นอย่างไรน้องสาวอาตมา รักไทยหัวเราะนิดๆไม่ตอบว่าไกล ฝากช่วยดูแลหน่อยนะ ที่บ้านมีแต่คนแก่กับผู้หญิง คนนิสัยไม่ดีรู้เข้าอาจจะกลั่นแกล้งเอาได้ นี่จริงๆเจ้าตัวเขาก็ไม่เต็มใจที่จะกลับมาอยู่บ้านนอกนี่หรอก เป็นเพราะอาตมาไม่ยอมสึกออกไป โยมแม่กับโยมยายจึงต้องไปบังคับให้เขากลับมา อย่างว่าคนเคยอยู่กับแสง สี เสียง ความทันสมัยนานๆคงจะเบื่ออะไรที่สงบสงบอย่างที่นี่ ผิดกับโยมเนาะ หนีออกจากความเจริญมาได้หน้าตาเฉย คงเป็นจังหวะชีวิตนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ยังไม่ได้ลงมาอยู่เต็มตัวหรอกครับ ยังมีภาระหน้าที่ทางกรุงเทพอยู่อีกหลายอย่าง เพียงแต่ตอนนี้อยากสร้างผลงานชิ้นเอกให้เสร็จเสียก่อนนะครับ ดูแล้วคงไม่สร้างเฉพาะผลงานของตนหรอก คุณโยมมีใจกว้างขวาง รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปันสิ่งที่ตนมีให้กับคนอื่น เวลาโยมกลับไปที่นี่คงคิดถึงโยมกัน แล้วเป็นไงบ้างล่ะ ห้องสมุดของโยมมีคนมาใช้บริการบ้างไหม ก็มีแต่เด็กๆนะครับ ส่วนพวกชาวบ้าน คงหาได้ยาก เพราะว่าต้องทำมาหากินกัน ก็นาที่เนี่ยทำได้ทั้งปี ใครที่ไหนจะมีเวลามาละเลียดตัวหนังสือเข้าสมองล่ะครับ ก็ใช่ แค่มาวัดทำบุญยังหามาไม่ได้เลยศีลธรรมมันก็เลยเสื่อมลงทุกวันทุกวัน คนเป็นพระถอนหายใจออกมาแล้วก็ยิ้มนิดๆหลวงพี่จะทำอย่างไร สงกรานต์นะหรือ คุยกับคณะกรรมการวัดไว้บ้างแล้วล่ะ คงจะคิดหาวิธีรวมคนในหมู่บ้าน ให้มาสนุกสนานกัน แล้วก็เอาบุญกุศลกันไปด้วย โยมมานะเขาบอกว่าจะช่วยเต็มที่นะ คงไม่ยากนักหรอก เขาพวกกันทั้งนั้น ทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็อบต.มีครูที่โรงเรียนอีกด้วย อาตมาอยู่วัดก็แค่คอยดูแลเรื่องสถานที่ คอยทำหน้าที่ของพระ ออกกฎว่าห้ามอย่านำสุราเข้ามาในนี้ก็เท่านั้นแหละ ทำได้หรอครับหลวงพี่ ยากมากโยมแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ให้มันกินกันทั้งที่รู้ว่าผิด ดีกว่ากินกันอย่างน่าชื่นตาบาน ต่อหน้าพระประธานศาลาและโยมว่าดีไหม อ๋อครับครับ ออกมาจากวัดแล้วดวงเดือนก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหาพันนา ที่ร้านเสริมสวยแต่หญิงสาวไม่อยู่บ้าน ดวงเดือนจึงกลับมาที่ร้านแม่ เห็นว่ากำลังคิดบัญชียุ่งๆอยู่กับพวกเซลล์ส่งของ หญิงสาวจึงคว้าหมวกแล้วจับจักรยานปั่นไปหานายต้อมกับนวลเพื่อนตั้งแต่สมัยประถมซึ่งโตขึ้นมาก็รักใคร่ชอบพอสร้างฐานะอยู่ด้วยกัน เอาเฮ้ยเดือนเป็นไงมาไงวะ นายต้อมกุลีกุจอเข้ามาหาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แล้วนวลล่ะ ดูแลเด็กๆอยู่บนเรือนน่ะ กี่ขวบแล้วล่ะลูกของพวกแก คนโตก็7 ขวบแล้วเท่ากับลูกพี่มานะ คนเล็กนี่ก็3 ขวบอยู่ชั้นอนุบาลแล้วล่ะ แล้วแกล่ะเมื่อไหร่จะมีสามีสักคน ถามเรื่องอื่นได้ไหมเบื่อจังเลย ถามจริงๆเถอะการอยู่เป็นโสดนี่มันเป็นเรื่องไม่ดีหรอวะ ไม่รู้ว่ะ รู้แต่มันคงเป็นเรื่องผิดปกติมั้ง เพราะปกติใครๆเขาก็แต่งงานมีผัวมีเมียกันทั้งนั้นเองว่าจริงไหมล่ะ เออก็จริง วันนี้เซ็งว่ะที่บ้านเองมีอะไรให้ทำบ้าง ทำเปลือกหอยให้แตกแล้วก็เอาไปโยนให้เป็ดกินเองสนใจไหมล่ะ ไม่หรอก เพราะถ้าพี่ฉันรู้นะ เดี๋ยวได้ด่าเปิงเอาอีก จะเข้าวัดก็เบื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมนี่แหละไม่รู้เลยเสียดีกว่า เลี้ยงเป็ดก็บาปเลี้ยงปลาก็บาป มัวแต่กลัวบาปพอดีอดตายกันพอดีแล้วแกพอจะรู้อะไรดีๆบ้างไหมวะ ดวงเดือนเดินไปนั่งที่แคร่ใต้ต้นมะขาม นายต้อมเดินตามไปนั่งใกล้ๆ ด้วยเป็นญาติห่างๆกัน หญิงสาวจึงไม่ได้รู้สึกกลัวว่าเมียของนายต้อมจะหึงหวง เรื่องคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของพ่อฉันน่ะ นายต้อมหันซ้ายหันขวา ที่เขาคุยกันนะ ก็ว่าเป็นพี่มานะแต่บางคนก็ว่าน่าจะเป็นตาสมศักดิ์ผู้สมัครอีกคน บางคนก็ว่าเป็นพ่อค้าข้าวด้วยกัน ส่วนอีกคนก็บอกว่าเป็นลูกหนี้ค่าล้างหนี้ ประเด็นเนี้ยฉันรู้มานานละเอาแบบที่แกคิดว่าน่าจะใช่อ่ะ ฉันว่านะ ต้องเป็นพี่มานะแน่ๆ เพราะก่อนหน้านั้นน่ะก็มีปัญหากันในอบต.มาแล้ว เรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวนี่แหละ พ่อแก อยากจะให้บริษัทที่รวมทุนอยู่มาประมูลงาน แล้วก็ได้งานบ้างแต่ทางนายกอบต.ก็ช่วยพวกของเขาให้ชนะ พ่อแกก็เลยโวยวายไงทีนี้ เริ่มหาพรรคหาพวก กะว่าสมัยหน้าหากเลือกตั้งใหม่ได้เข้าไปก็จะได้ขึ้นไปนั่งแทนที่ พี่มานะนะหรอ ก็อาจจะใช่มั้งหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ ฉันก็แค่สันนิษฐานเองก็อย่าคิดมากเลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจไปเถอะ คุยกันได้สักพัก ดวงเดือนก็ปั่นจักรยานกลับมาที่บ้าน ด้วยความรู้สึกสลัดตัวทุกข์ออกจากใจไม่หลุด พอมาถึงพบว่าที่บ้านเงียบเชียบ สงสัยว่าผู้เป็นย่าหายไปไหน จนกระทั่งได้ยินเสียงหัวเราะกิ๊กกักอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านของนายรักไทย หญิงสาวจึงรอดรั้วตามเข้าไป พรุ่งนี้วันเสาร์จะสอนเด็กๆจากชมรมเด็กดีศรีบ้านนาเขาทำขนมกล้วยน่ะ ขนมกล้วยทำทำไมใครๆเขาก็ทำกันได้ หญิงสาวชายตามองหนุ่มร่างหนา ผู้มีดวงตาเจ้าเล่ห์แพรวๆเจ้าของบ้านซึ่งนั่งเช็ดใบตองด้วยท่าทีมีความสุข เห็นแล้วหน้าหมันไส้ชะมัด แต่พ่อแม่มันไม่มีเวลามาสอนลูกๆนะสิ เด็กสมัยนี้เขาทำกันไม่เป็นหรอกเดือน ครูที่โรงเรียนเขาก็สอน ทำกินกันเองในกลุ่มนะครับ เด็กเล็กเด็กโต ผสมกัน ผมว่ามันน่าจะดีกว่าครูที่โรงเรียนสอนแบบบังคับ รักไทยซึ่งนั่งเช็ดใบตองอยู่ แทรกขึ้นมา ใครถามเหรอ หญิงสาว ถามเสียงเข้ม เอ๊ะ นี่ เด็กคนนี้ ไม่รู้จักสัมมาคารวะเลยนะ รู้ไหมว่าพี่รักไทยอ่ะเขาแก่กว่าตัวเองนะ ปากย่าก็ว่าไป แต่สายตาของดวงเดือนเห็น หนุ่มนามรักไทยซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังของย่าทำหน้าตายียวนกวนประสาทให้ หญิงสาวได้แต่แยกเขี้ยว แล้วก็รีบเดินกลับมาที่บ้าน พร้อมกับเปิดเพลงเทคโนแดนซ์ให้ดังสนั่นลั่นทุ่ง เด็กผู้ชายที่เล่นน้ำอยู่ที่ลำห้วย เมื่อได้ยินเสียงเพลงก็รีบวิ่งไปที่เรือนย่าหนู แล้วก็โยกย้ายส่ายสะโพกตามกับหญิงสาว อย่างสดใสสนุกสนาน ดูดูมันทำเหลือเกินนั่นหลานสาวของฉันเนี่ย ปล่อยเถอะครับ แกคงเซ็ง ไม่ชินกับบรรยากาศที่นี่นะครับ ไม่ชินได้อย่างไร มันอยู่ที่นี่ตั้งแต่เกิดนะ แต่เขาก็เคยไปอยู่ในเมืองมานานนะครับคุณย่า คงต้องให้เวลาเขาสักพัก เชื่อผมเถอะครับ และเขาจะค่อยๆดีขึ้น ในตอนตะวันชิงพลบ ดวงเดือนไปหยุดยืนที่ริมธารน้ำฝั่งบ้านของเธอ ตอนนี้เป็นหาดทรายกว้างขวาง เพราะรักไทยมาขอให้ใช้พื้นที่ซึ่งติดกับบ้านของเขา ให้เด็กๆช่วยปรับปราบเป็นสนามฟุตบอลโกหนู ดวงเดือนมองสะพานไม้ที่ทอดไปกลางลำน้ำ นึกอยากเดินไปนั่งที่ปลายสะพาน แล้วใช้เท้าห้อยลงน้ำ เพื่อบรรเทาอาการเบื่อหน่ายชีวิตอันไร้ทิศทางที่บ้านนอกแห่งนี้ หญิงสาวคิดถึงแสงสี เสียงจอแจกับความวุ่นวายที่ทำให้ชีวิตในกรุงเทพมีพลังทุกย่างก้าว มันคงยากที่เธอจะกลับไป กลับไปอยู่กรุงเทพไม่ได้แล้วใช่ไหมเมื่ออยู่ไม่ได้แกก็ต้องหาวิธีอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เสียงของพันนาเข้ามาเตือนสติ ค่ำคืนนั้นหลังจากจัดการเรื่องอาหารของย่าเรียบร้อย ดวงเดือนก็เข้าห้องพักของตน ปิดประตูลงกลอนแล้วก็หยิบสมุดบันทึกขึ้นมาจรดปากกาลงไป เขียนได้คำเดียว ว่าเบื่อ แล้วก็ปิดสมุด ไปยืนเกาะอยู่ที่ขอบหน้าต่าง ไฟบนเรือนฝั่งตรงข้ามกัน ยังเปิดสว่างไสว หญิงสาวครุ่นคิดว่าเขาทำอะไรอยู่นะ แล้วทำไมเธอต้องไปคิดถึงเขาล่ะว่าเขาทำอะไร บอกกับตัวเองแล้วก็มาล้มตัวลงนอน นึกถึงอนาคตของตนก็ยิ่งหดหู่ใจ หลายวันเต็มทีที่อาการหดหู่ใจยังเกาะอยู่ในดวงใจ และมันก็ออกมาทางสีหน้าและท่าทาง เป็นอะไรแม่เดือน น้ำเสียงของย่าดูเย็นลง หนูเบื่อ ที่นี่มันไม่มีอะไรทำมันเซ็งมันเหงา ก็เพราะเธอสบายไปน่ะสิ มันถึงเป็นอย่างนี้ หัดหาอะไรทำบ้างดูอย่างพ่อรักไทยเขาสิ อะไรก็เขาเซ็งจัง ก็เขาอะรู้จักหาอะไรทำชีวิตมันก็เลยมีคุณค่าดูสิ ดูอย่างย่าเนี่ย จะตายวันตายพรุ่ง ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า ไม่เอาไปสอนพวกเด็กๆทำขนมแล้วย่าจะเป็นอย่างไร ก็คงเฉาอยู่บ้านไปวันๆ กิจกรรมอะไรก็ไม่มีให้ทำรอแต่เมื่อไหร่จะถึงวันพระ รอว่าเมื่อไหร่จะได้แต่งตัวไปวัด รอว่าเมื่อไหร่จะเช้าจะได้ไปใส่บาตร จริงๆก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้ข่าวลูกหลานคนนั้นคนนี้แต่งงานมีครอบครัวมีความสุข ย่าอยากไปเที่ยวใช่ไหมย่าพูดแบบนี้น่ะ หลานสาวรีบเปลี่ยนเรื่องคุย ก็อยากนะสิ แต่จะให้นั่งรถไกลๆมันก็ไม่ไหวหรอกมันเหนื่อย หนูก็ขับรถไกลๆพาย่าไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้หรอก เคยแต่ขับอยู่แถวบ้านนี่แหละ จริงๆร้อนๆอย่างนี้ก็นึกอยากไปเที่ยวทะเลนะ คงจะเป็นแค่ความฝัน ถ้าย่าอยากไปจริงๆหนูพาย่าไปได้นะ ย่าอยากไปจริงๆแต่ย่าก็อยากพาเพื่อนวัยเดียวกันไปด้วย อย่างย่ายังดีพ่อแกยังเคยพาไปมาแล้ว แต่คนอื่นๆนะสิ หลายคนนะยังไม่เคยไปไหนเลย เมื่อได้ฟังคำของย่าหญิงสาวครุ่นคิดหาวิธี เพื่อนย่าตอนนี้มีกี่คนหรอ 20 คนได้ เยอะนะคะบ้านเราก็ไกลทะเลด้วยงบก็คงบานปลาย เมื่อมีเรื่องคาใจ ดวงเดือนจึงไปหานายกอบต.เพื่อปรึกษาหารือ โอ้ไม่มีงบอย่างนั้นหรอกครับ ถ้ามีก็ดีนะคะ จะได้พาคนสูงวัยไปเที่ยวทะเลสักครั้ง คนแก่ในตำบลคงมีความสุข แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆหาวิธี แล้ววันนี้ว่างไหมเดือน ไปดูหนังกันไหม ในจังหวัดมานะทำตาเชื่อม จ้องหน้าหญิงสาวอยู่อย่างนั้น จะดีหรอคะ ดีหรือไม่ดี เธอไม่ได้คิดมากหรอก เมื่อมีคนมาชวนจึงได้รีบหาทางออกให้กับความเซ็ง แต่ก็ต้องหาไม้กันหมากัด ไปแวะชวนพันนาด้วยนะคะ แต่พอไปถึงแล้ว ฉันไม่ว่างนะสิเดือน มีนัดกับลูกค้าทำผมตอนบ่ายๆ เสียใจด้วยนะ แกก็เที่ยวกับพี่มานะให้สนุกแล้วกัน ขณะนั่งรถไปด้วยกัน หญิงสาวรู้สึกว่าโลกใบนี้เป็นสีชมพูอีกครั้ง ได้ข่าวว่าเบื่อบ้านนาหรอเดือน มีใครรออยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า แล้วมานะก็ถามตรงๆ ไม่มีค่ะ ไม่มี งั้นพี่ก็ยังมีสิทธิ์ใช่ไหม เมื่อได้ฟังหญิงสาวจึงเบือนหน้าไปอีกทาง กันความรู้สึกดีใจเล็กน้อย เรื่องของเรามันก็นานแล้วนะคะ แต่ก็ยังเล่นตัวด้วยพอรู้จักหัวใจตนเอง แต่มานะอยากจะพูดต่อว่า แต่พี่ก็ยังรักเดือนอยู่นะ หญิงสาวชิงพูดขึ้นมาเสียก่อน อย่าบอกนะคะ ว่ายังมีหนูในหัวใจ ไม่เชื่อหรอกค่ะ แล้วหนุ่มข้างบ้านเป็นอย่างไรบ้าง เขาดูดีอยู่นะ อย่าไปพูดถึงเขาเลยค่ะ พูดแล้วก็แค้น น้ำเสียงและสีหน้าของดวงเดือนเป็นเช่นนั้นจริงๆ ในวงสนทนาของหนุ่มๆบ้านนา ในเวลานี้ เห็นจะหนีสาวดวงเดือนไปไม่พ้น บางคนก็ว่าหญิงสาว เป็นประเภทเปิดปุ๊บติดปั๊บ ด้วยดูจากการแต่งเนื้อแต่งตัว หลายคนจึงอยากจะลองมาทาบทามดู แต่ก็ติดที่เขานี่แหละ รีบเสนอตัวออกไปว่าสนใจเด็กคนนี้เป็นพิเศษ แถมพูดทับไปด้วยว่าเคยมีใจให้กันสมัยวัยรุ่น และก็แก้ตัวเข้าข้างตัวเองไปว่าตนก็ไม่ได้โสด จะสนใจทำไมว่าเธอจะโสดหรือไม่ เมื่อกันไว้อย่างนี้คนอื่นๆจึงได้ถอยไป เดือนเราไปกินข้าวกันต่อนะ ออกจะลงหนังแล้ว มานะก็พาหญิงสาวไปที่ร้านอาหาร เมื่อไปถึงก็พบว่าคนที่บ้านอยู่ติดกันนั่งซดเบียร์อยู่กับหนุ่มอีกคน โถนึกว่าจะวิเศษวิโสสักแค่ไหน ที่แท้ก็ดีแต่เฉพาะตอนอยู่บ้าน เมื่อได้ยินดังนั้น มานะชายตาแลไป ก็หันกลับมา ช่วงหลังๆหมู่บ้านเรากับหมู่บ้านทางปลายน้ำ มีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่เยอะ ความสัมพันธ์ของคนในสังคมจึงไม่ค่อยเหมือนเดิม มีนายทุนเป็นส่วนใหญ่เสียด้วย แล้วมาถึงก็ซื้อที่ล้อมรั้วสร้างอาณาจักรในบริเวณของตน จ้างคนงานเข้าไปดูแล นานๆจะโผล่มาตากอากาศบริสุทธิ์สักที คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าแหละหนูเลยอยากไปให้พ้นพ้นบ้านนาเสียจริง แต่ไปอย่างไรก็ไปไม่พ้นสักที ดื่มเบียร์ไหม มานะถามขึ้นขณะที่บริกรยกเบียร์มาเสิร์ฟ ดวงเดือนชายตามองไปที่โต๊ะของรักไทย สบตากันแล้วก็แสยะเขี้ยวให้เขาก่อนจะหันกลับมาตอบว่า ไม่หรอกค่ะ เดือนไม่นึกอยากดื่ม ต่อไปใจก็คิดว่า รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ชีวิตนี้จะไว้ใจผู้ชายสักคนที่ไหนได้บ้างเนี่ย พวกผู้ชายทำไมชอบเห็นผู้หญิงเป็นลูกไก่ คิดแต่จะงาบกันอย่างเดียวไม่คิดจะเลี้ยงไว้ดูเล่นกันเลย ถ้าอิ่มแล้วเราไปซื้อเสื้อผ้ากันไหม อย่าเลยค่ะเดือนไม่ได้เอาตังมา พี่จะซื้อให้ เนื่องในโอกาสอะไรหรอคะ แค่นี้หนูก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ที่เมื่อก่อนไม่เห็นเกรงใจเลยพี่ส่งขนมอะไรให้ก็รับหมด นั่นมันตอนที่เดือนยังไร้เดียงสานะคะแต่ตอนนี้ รู้เยอะแล้วว่าของฟรีๆไม่มีในโลก จริงไหมคะ ดวงเดือนพูดดักคอให้ขณะที่อีกคนดื่มเบียร์อักอัก หญิงสาวก็ได้สติคิดว่าเธอน่าจะมอมเหล้า ให้เขาเมาแล้วก็หลอกถามเรื่องของพ่อ แต่มันก็คงจะดูโง่ไปซะหน่อย ถึงแม้ว่าเขาจะยอมรับออกมาตัวเธอเองก็จะทำอะไรได้ วิธีเดียวที่จะชำระแค้นของพ่อได้ ก็คือเธอต้องลงสมัครเลือกตั้งเป็นคู่แข่ง แล้วก็แย่งตำแหน่งนายกอบต.อย่างที่พ่อต้องการมาให้ได้ ส่วนหมอเนี่ยทำให้มันตกกระป๋องไป ทำให้มันประมูลงานไม่ได้ เดือนเงียบไปคิดอะไรอยู่หรือ เย็นแล้วนะคะรีบหน่อยนะ ต้องกลับไปทำอาหารให้ย่าตอนเย็น ย่ายังแข็งแรงดีอยู่เลยเนาะผิดกับพ่อแม่พี่เจ็บออดๆแอดๆอยู่เรื่อยๆเลย ก็ลูกชายทำมาหากินเก่งนี่คะ พูดเพื่อให้ได้คิดว่าเงินที่หามาได้นั้น เป็นเงินบริสุทธิ์หรือไม่แต่ดูแล้วเหมือนพี่มานะจะไม่ได้ใส่ใจ เดือนอิ่มแล้วไปช่วยพี่เลือกซื้อเสื้อผ้าให้วีนัทหน่อยนะ พี่กะไม่ถูกหรอก นะเดือนนะ ซื้อให้วีนัทลูกสาวของเขาแล้วมานะยังซื้อให้ดวงเดือนอีกตั้ง2 ชุด
เขาขับรถมาส่งที่บ้านในตอนพลบค่ำเมื่อลงจากรถแล้ว หลังจากล่ำลากันเสร็จ ดวงเดือนก็รีบวิ่งขึ้นบนเรือนด้วยท่าทีชื่นมื่น และท่าทีนั้นต้องสลดลงเมื่อพบว่าแม่จันทานั่งหน้าบอกบุญไม่รับอยู่ข้างๆสำรับของย่าหนู หายไปไหนมาแม่ตัวดี ฉันมอบหน้าที่เพียงดูแลย่าให้แก แกก็ยังทำไม่ได้ แล้วนึกอย่างไรไปกับเขาแกไม่รู้หรือ ว่าพ่อไม้ไปกับใครก็เป็นข่าวทั้งนั้น แกนี่ทำไมสร้างแต่เรื่องหนักใจให้กับฉันนักนะ แต่หนูไม่ได้ พูดไปแล้วใครจะเชื่อ ที่ตลาดมันเริ่มลือกันตั้งแต่แกนั่งรถออกจากบ้านนาไปกับเขาแล้ว ยิ่งกลับมามืดค่ำแบบนี้อีก ดวงเดือนแม่ยืนคำขาดนะ แม่แม่จะบังคับหนูไปถึงไหน หนูกลับมาอยู่บ้านเนี่ยแม่ก็บังคับหนูยังไม่พออีกเหรอ แม่รู้ไหมว่าหนูอึดอัดใจแค่ไหน วันๆมีแต่อะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่หนูอยากทำทั้งนั้น แต่งตัวก็ไม่ได้จะออกไปไหนกับใครก็ไม่ได้ หนูเบื่อแม่รู้ไหมว่าหนูเบื่อ ระบายความในใจออกมาแล้วคนที่เป็นลูกสาวก็วิ่งหนีเข้าห้องปิดประตูโรงกร จันทาหันมามองหน้าแม่ผัวซึ่งกำลังเคี้ยวอาหารอย่างเหนื่อยใจ แม่ขืนมันทำตัวอย่างเนี้ยค่าของมันจะยิ่งตกลงเรื่อยๆนะ ก็ลองเชื่อมันสักครั้งเถอะ ถ้ามันไม่รักดี มันคงไม่คว้าปริญญาตรีกลับมาบ้านหรอก คนแรดๆอย่างเดียวอ่ะ ป่านนี้มันคงท้องลูกโตไปแล้ว แม่จันทา ถ้าคนอื่นคิดอย่างแม่หนูก็คงไม่ต้องมากุ้มใจอย่างนี้หรอก งานที่ร้านก็เหนื่อยจะแย่ จะให้มันออกไปช่วยมันก็อ้างแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบ พระก็บวชไม่ยอมสึก แม่คิดดูสิคะ คนที่มีลูกแล้วเหมือนไม่มีหัวอกมันจะเป็นอย่างไร ย่าหนูละช้อนข้าวแล้วมองมาที่หน้าของลูกสะใภ้ ก็เกิดเป็นแม่เขานี่ ลูกเป็นอย่างไร มันก็ต้องทน แต่แม่ว่าเด็กสองคนนี้นะ เขาก็น่ารักในแบบของเขา ลองมองดูให้ดีๆสิ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ